เจ้าที่โอ้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นกินกินโต๊ะสีเขียว อันนั้นไอ้ไอ้ขาวมาแล้วไอ้ขาวมาแล้ว ไอ้แบมาแล้ว ไอ้แบ
โอ้
ไอ้แบมาแล้ว
โอ้
แบมาแล้ว
เออ
โอ้โห นึกว่าจะไม่มาไม่ลืมมือ เอาโต เยี่ยวใส่ล้อรถ คิดถึงคิดถึงไม่เห็นสองวันไม่เห็นสองวัน รอเปิดประตูพี่น้องรอเปิดประตู <laughs> เบิงเบิงเบิงบาทเนี่ยโอ้ยชุลมุนกับมาบาทที่เนี่ย โอ้ยวุดวุดวุดโอ้ไม่เห็นกันสองชั่วโมง ไม่เห็นกันสองชั่วโมง โอ้ยดีใจค่ะเบิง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  เอาจะได้เข้าบ้านมาบาทที่เนี่ย ดู
Was machen wir denn hier im Auto?
มันขึ้นมาบนรถเลยเหรอ
Hä? Was machen wir denn hier im Auto?
โอ้โห มันไม่ธรรมดาให้เนี่ยมันขึ้นมาบนรถเลยมันนึกว่าเจ้าของ เมืองพี่น้องว่ามันเจ้าของ โอ้ย <laughs> ว่ามันเจ้าของไหมไอ้แบ
Ei, Bär, jetzt wieder rauskommen.
ไม่ใช่ เจ้าของเองนะเนี่ย
Alle raus, schnell raus.
<laughs> โอ้ย
Oh.